5 เหตุผลทำไม ZTE nubia Neo 5G ถึงเป็น SmartPhone เกมมิ่งประจำปี 2566 ถ้าพูดนะคะว่าปัจจัยหลักคืออะไรที่เหล่าเกมเมอร์หรือว่าเหล่า gaming เนี่ยเขาจะใช้ตัดสินใจในการเลือกซื้อ SmartPhone สำหรับ gaming สักเครื่องหนึ่งนะคะก็คงหนีไม่พ้นเนาะในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่ดีนะคะหรือว่าจะเป็น Chipset นะคะที่ต้องมีความเร็วแรงและสุดท้ายนะคะเรื่องของแบตเตอรี่จะต้องมีความอึดแล้วก็ชาร์จไวนั่นเองค่ะซึ่งปัจจัยทั้งหมดที่ฟิลได้พูดไปนี้นะคะเขาก็ได้รวมมาอยู่ในเครื่องเครื่องเดียวแล้วค่ะนั่นก็คือ ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นั่นเองค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะฟิลจะพาไปดูกันค่ะว่า 5 ปัจจัยหลักเนี่ยมีอะไรบ้างที่เหล่าเกมเมอร์เนี่ยเขาตัดสินใจนะคะในการซื้อ SmartPhone เกมมิ่งนั่นเองค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูนะคะ 5 ปัจจัยหลักเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพจ mxphone ของเราไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้าด้วยค่ะ ปัจจัยที่1นะคะก็คือเรื่องของ Chipset ที่ทรงพลังนั่นเองค่ะเรื่องของ Chipset นะคะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่มันเป็นอันดับหนึ่งเพราะว่าเป็นใจความสำคัญของ SmartPhone เกมมิ่งนั่นเองค่ะยิ่งถ้ามี Chipset ที่เร็วแรงแล้วก็ดีนะคะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยมันจะออกมาแบบลื่นไหลเลยค่ะเจ้า ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะเขาก็ได้มีการใช้ Chipset Unisoc T820 6 นาโนเมตร Octa Core ค่ะทำให้ฟิลนะคะรู้สึกได้เลยว่าไม่ว่าฟิลจะเอาไปเล่นเกมที่มันมีกราฟิกระดับน้อยระดับกลางหรือว่าไปในระดับสูงนะคะก็บอกเลยว่า frame rate เนี่ยมันลื่นจริงๆค่ะทำให้เรารู้สึกได้เลยอะว่าจริงๆแล้ว SmartPhone เกมมิ่งอะเฮ้ยมันควรจะเป็นแบบนี้ Chipset มันควรจะลื่นแล้วก็เร็วแบบนี้นั่นเองค่ะซึ่ง Chipset ตัวนี้นะคะเขาก็ทรงพลังนะคะสูงสุดถึง 2.7 กิกะเฮิรตซ์เลยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เรื่องของ frame rate ความลื่นไหลต่างๆในการเล่นนะคะมันทำได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพจริงๆค่ะสังเกตได้เลยว่าตอนเล่นเกมเนาะแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยเขาก็ยังไม่กระตุกเลยค่ะเพราะว่าโดยปกติแล้วเนาะถ้าเราทำงานหลายๆอย่างรวมกันในหนึ่งเครื่องพร้อมกันทีเดียวเนี่ยทั้งเล่นเกมหนักๆหรือว่าอัดหน้าจอวิดีโอไปด้วยเนี่ยตัวเครื่องจะต้องมีความกระตุกแล้วก็ร้อนทำให้เกมของเราเนี่ยรู้สึกว่าเล่นแล้วก็ไม่สนุกแต่อันนี้เนี่ยหมดปัญหาได้เลยค่ะเพราะว่า Chipset ของเขาเนี่ยทรงพลังจริงๆและเรื่องที่หายห่วงได้เลยนะคะก็คือเรื่องของแรมแล้วก็รอมนั่นเองค่ะอย่างเจ้า ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้เนาะเขาก็ได้ให้แรมนะคะสูงสุดมาที่ 18 GB นะคะนั่นก็เป็นเพราะว่ามาจากเทคโนโลยีนะคะที่เขาเนี่ยมีการใช้ Memory Fusion ทำให้เรานะคะสามารถเพิ่มความจุแรมเนี่ยได้มากสูงสุดที่ 18 GB เลยบวกกับรอมนะคะที่เก็บได้สูงสุดอยู่ที่ 256 GB บอกเลยนะคะว่าเก็บทั้งรูปทั้งวิดีโอหรือว่าใครที่เป็นสายเกมเนี่ยที่เล่นเกมเยอะๆโหลดเกมมาเยอะๆนะคะบอกเลยว่าโหลดกี่เกมกี่เกมนะคะก็ไม่มีเมมเต็มแน่นอนค่ะ และปัจจัยที่2นะคะก็คือหน้าจอที่สมจริงเพื่ออรรถรสในการเล่นเกมนั่นเองค่ะบอกเลยนะคะว่าเรื่องของหน้าจอเนี่ยก็เป็นอีกอันดับนะคะที่ต้องไม่เป็น2รองใครเลยค่ะเพราะว่าการที่เราจะเล่นเกมดีๆหน้าจอเนี่ยมันก็ควรที่จะมีสีสันที่คมชัดแล้วก็มีความลื่นไหลไม่กระตุกนั่นเองค่ะอย่างเจ้า ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบจุใจค่ะขนาดใหญ่มากๆเลยนะอยู่ที่ 6.6 นิ้วซ้ำนะคะยังมาพร้อมกับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz แล้วก็เป็นหน้าจอที่แสดงผลแบบ Full HD Plus นั่นเองค่ะ คือบอกเลยนะว่าตอนที่เล่นเกมเนี่ยมันจุใจแล้วก็เต็มตาจริงๆแล้วก็เรื่องของอัตรา refresh rate นะคะก็ถือว่าลื่นไหลได้ดีเลยค่ะ เวลาที่เราเลื่อนนะคะหน้าตา UI หรือว่าโซเชียลมีเดียแล้วก็การเล่นเกมเนี่ยมันนุ่มแล้วมันก็สบายตาจริงๆอ่ะบวกกับอัตรา refresh rate นะคะก็ยังสามารถปรับระดับได้เนาะไม่ว่าจะเป็นอัตโนมัติ 60 Hz หรือว่า 120 Hz เมื่อเราปรับไปแล้วนะคะเขาก็ยังมีการแสดงผลนะคะอัตรา refresh rate เนี่ยไว้อยู่ที่ด้านบนของหน้าจอให้เราเนี่ยได้รู้อีกด้วยนะว่าตอนนี้หน้าจอของเราเนี่ยใช้อัตรา refresh rate ไปเท่าไหร่นั่นเองค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกชอบมากๆเลยบางคนเนี่ยเวลาเล่นเกมหรือว่าหยิบจับโทรศัพท์นะคะจะต้องมีการเผลอเอานิ้วไปปัดออกกันบ้างแหละถือว่าขัดใจจริงๆนะคือจังหวะนั้นเนี่ยแบบกำลังตีบวกเลยอะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราเผลอไปปัดออกตรงนี้ก็จะทำให้หงุดหงิดใช่ไหมล่ะแต่ว่าเจ้าตัว ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะเขาก็มีฟีเจอร์นะคะที่เขาเนี่ยสามารถล็อกหน้าจอนะคะหรือว่าป้องกันไม่ให้เราเนี่ยเผลอไปปัดออกหน้าจอได้ขณะที่เล่นเกมนั่นเองค่ะซึ่งปกติแล้วเนาะถ้าเราปัด1ทีเนี่ยเขาก็จะทำการออกตัวแอปหรือว่าออกเกมให้เลยทันทีแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะต้องการออกแอปหรือว่าออกเกมนะคะเราจะต้องทำการปัดซ้ำ2ทีค่ะเพื่อความ make sure เนาะในการที่เราเนี่ยจะออกจากเกมในขณะนั้นนั่นเองค่ะเห็นไหมล่ะเรื่องของหน้าจอกับการเล่นเกมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ต้องมาควบคู่กันเลยนะถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปนะคะก็ถือว่าเป็น SmartPhone เกมมิ่งที่ไม่ครบแน่นอนค่ะ และปัจจัยที่ 3 ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการป้องกันความร้อนระหว่างเล่นเกมนั่นเองค่ะแน่นอนนะคะว่าสาย gaming แต่ละคนเนี่ยเวลาที่เราเล่นเกมเนาะเราจะต้องทำการชาร์จแบตไปด้วยอยู่แล้วนะคะเพื่อป้องกันแบตหมดระหว่างการเล่นเกมโดยที่หลายๆคนนะคะก็ต้องรู้อยู่แล้วแหละเนาะว่าปกติ SmartPhone เนี่ยถ้าเราชาร์จไปด้วยเล่นไปด้วยเนี่ยมันก็จะส่งผลนะคะให้ตัวเครื่องเนี่ยมีความร้อนนะคะจนถึงร้อนมากๆเลยดังนั้นนะคะปัจจัยอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการเลือกใช้ SmartPhone ที่เขามีการใช้วัสดุนะคะที่มีการระบายความร้อนที่ดีนะคะก็จะทำให้มันส่งผลเนี่ยให้ตัวเครื่องไม่มีความกระตุกแล้วก็ไม่เป็นปัญหาในเรื่องของความร้อนนั่นเองค่ะอย่างเจ้าตัว ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะเขาก็ได้มีการแยกส่วนกันค่ะระหว่างส่วนชาร์จไฟนะคะแล้วก็ส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มันมีการอยู่กันคนละส่วนเนาะซึ่งการแยกส่วนตัวนี้นะคะเวลาที่เราชาร์จไปด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยเนี่ยจริงๆความร้อนนะคะมันก็อาจจะมีอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ได้มีความร้อนที่มีอุณหภูมิสูงมากซึ่งการแยกส่วนตัวนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นอีกข้อดีหนึ่งก็คือว่าทำให้แบตเตอรี่ของเราเนี่ยมันไม่เสื่อมสภาพไวนั่นเองค่ะบวกกับวัสดุของ ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะที่เขาใช้ในเรื่องระบายความร้อนเนี่ยมีการใช้โครงสร้างระบายความร้อนหลายชั้นค่ะทำให้เรื่องของการกระจายความร้อนนะคะเขาก็สามารถทำได้ดีขึ้นค่ะพอการกระจายความร้อนทำได้ดีขึ้นนะคะก็ส่งผลให้ตัวเครื่องเนี่ยมีประสิทธิภาพนะคะหรือว่าการทำงานของตัวเครื่องเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และปัจจัยที่ 4 นะคะ ต่อมาเล่นทั้งทีต้องเล่นได้ยาวๆ การที่เราจะใช้งานโทรศัพท์สักเครื่องนึงเนี่ย ไม่ว่าจะทั้งเล่นเกมหรือว่าใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ การใช้งานได้ยาวนานโดยที่ไม่ต้องชาร์จแบตบ่อยๆนะคะ มันส่งผลดีกับตัวเครื่องของเราอยู่แล้วแน่นอนนั่นเองค่ะ เรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ยิ่งความจุมากเท่าไหร่นะคะ ชาร์จไวได้มากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดีนั่นเองค่ะ เจ้า ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะเขาก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ค่ะ ที่มีความจุนะคะอึดถูกใจจริงๆ อยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมค่ะ ตอนนั้นเนาะฟิลเนี่ยได้ทดลองนะคะในการเล่นเกมบวกกับเล่นโซเชียลมีเดียทั่วไปเนาะ1วันเนี่ยมันถือว่าอยู่ได้นะประมาณ 7-8 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานอะไรที่มันหนักๆเนาะบวกกับเรื่องของการชาร์จไวนะคะ ซึ่งการชาร์จไวนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาก็ให้มาอยู่ที่ 22.5 วัตต์ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยฟิลเล่นเนาะโทรศัพท์แบตก็เหลือประมาณ 30% อะไรประมาณนี้เนาะแล้วเราเนี่ยต้องการที่จะนำไปชาร์จนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงฟิลเนี่ยสามารถนำมาใช้ต่อนะคะ ได้ถึงประมาณเกินครึ่งวันเลยก็ว่าได้ เพราะว่าการใช้งานต่างๆนะคะบวกกับเรื่องของ Chipset นะคะแล้วก็การระบายความร้อนที่มันดีเนาะพอแบตเตอรี่มีความจุแล้วก็ชาร์จไวไปด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นของคู่กันนะคะที่มันควรจะอยู่ใน SmartPhone เกมมิ่งจริงๆค่ะเพราะว่าเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยถ้าเกิดแบตหมดกลางเกมนะคะก็เป็นอะไรที่หัวร้อนเหมือนกันค่ะ และปัจจัยที่ 5 นะคะ ปัจจัยสุดท้ายเนี่ย SmartPhone เกมมิ่งควรที่จะรองรับอุปกรณ์ได้หลากหลายค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะ ภาพจำของเกมมิ่งที่เขากำลังนั่งเล่นเกมอยู่เนี่ย จะต้องเป็นเกมมิ่งที่มีการใช้หูฟังนะคะ ร่วมกับการเล่นเกมไปด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ SmartPhone หลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยส่วนมากเนี่ยก็ได้มีการตัดนะคะ ช่องหูฟังเนี่ยออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นเจ้าตัว ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะเขาก็ยังให้ช่องเสียบหูฟังแบบแจ็ค 3.5 มิลลิเมตรมาอยู่ค่ะ มันนะคะก็จะช่วยเพิ่มอรรถรสนะคะ แล้วก็ประสิทธิภาพนะคะ ในการใช้งานร่วมกันกับการเล่นเกมไปด้วยค่ะ แล้วก็บวกกับลำโพงรอบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะให้ลำโพงมาเป็นแบบลำโพง 3 ช่องนะคะ แต่ว่าเขานะคะก็ยังรองรับระบบเสียงรอบทิศทางนะคะ แบบ TTS X Ultra นั่นเองค่ะทำให้เวลาเราเล่นเกมเนาะแล้วก็เปิดลำโพงเนี่ยเสียงมันก็ยังกระหึ่มอยู่นะ แต่ว่าฟิลแนะนำนะคะว่าใครที่ต้องการอรรถรสมากจริงแบบเสมือนเข้าไปสู่ในโลกของเกมเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใช้งานนะคะร่วมกันกับเจ้าหูฟังก็จะมีอรรถรสมากกว่าในการเปิดลำโพงนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากการเสียบหูฟังได้แล้วเนี่ยเจ้าตัวเครื่องนี้นะคะ ภายในเครื่องเนี่ยเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า Extern Device ซึ่งภายในแอปเนี่ยเขาจะสามารถให้เรานะคะทำการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เสริมได้นั่นเองค่ะ ที่เป็นการระบายความร้อนนะคะสำหรับ SmartPhone ได้นั่นเอง ซึ่งถ้าใครที่มีอุปกรณ์เสริมนะคะหรือว่าเป็นสายเกมมิ่งอยู่แล้วก็น่าจะรู้จักตัวนี้กันอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเนี่ยเอามาแปะกับโทรศัพท์นะคะ ก็จะช่วยระบายความร้อนให้เครื่องเนี่ยมาทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แล้วก็2นะคะเขาสามารถที่จะเชื่อมต่อกับหูฟังเกมมิ่งได้ค่ะ ทั้งแบบหูฟังไร้สายนะคะ แล้วก็หูฟังแบบมีสาย อ่ะตรงนี้ใครที่มีอยู่นะคะ ก็สามารถเอามาเชื่อมได้ก็จะมีอรรถรสมากยิ่งขึ้นเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายนะคะ ใครที่มี gamepad นะตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาตัวโทรศัพท์ SmartPhone ตัวนี้นะคะ ไปเชื่อมกับ gamepad นะคะ แล้วก็เล่นเกมได้แบบมันๆเลยค่ะ พูดไปนะคะจบแล้วค่ะทั้ง 5 ปัจจัยสำคัญเนาะซึ่ง 5 ปัจจัยสำคัญนี้เนี่ยจะสังเกตได้เลยค่ะว่าทุกปัจจัยเนี่ยสามารถอยู่ได้นะคะทั้งหมดใน SmartPhone เครื่องเดียวค่ะ นั่นก็คือ ZTE nubia Neo 5G SmartPhone สำหรับ gaming นั่นเอง ซึ่งความสามารถทั้งหมดของ SmartPhone ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้นะคะ ไม่ได้ทำได้ดีเพียงแค่เรื่องของ gaming หรือว่าการเล่นเกมเท่านั้นค่ะ ความสามารถอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถทำได้ดีไม่ละทิ้งเลยค่ะ อย่างเรื่องของกล้องหลังนะคะเขาก็ให้มาถึง 2 เลนส์นะคะ เลนส์หลักอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล บวกกับ 2 ล้านพิกเซลค่ะ เรื่องของรูปภาพนะคะก็ถือว่ามีความคมชัดที่ดี สีสันทำได้ไม่ผิดเพี้ยนนะคะ หรือว่าจะเป็นความสามารถนะคะโหมดต่างๆในกล้องไม่ว่าจะเป็นโหมด Pro หรือว่าโหมด Portrait ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นกล้องหน้านะคะที่ให้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซล ก็ยังสามารถปรับโหมด Beauty หรือว่าปรับฟิลเตอร์ได้อีกด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะ SmartPhone เครื่องเดียวนะคะ ทั้งเรื่อง gaming การใช้งานก็ยังสามารถทำได้นะ บวกกับที่ยังรองรับสัญญาณ 5G นะคะ โอ้โห บอกเลยว่าไม่ว่าจะเอาไปเล่นโซเชียลหรือว่าเล่นเกมนะคะ ใช้สัญญาณ 5G เน็ตของเราไม่กระตุกแน่นอนค่ะ และสรุปสุดท้ายเลยนะคะ ถ้าถามว่าชอบอะไรที่สุดใน ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้ ตอบเลยค่ะว่า first impression นะคะที่เปิดกล่องมาเนี่ยก็แน่นอนค่ะเป็นเรื่องของดีไซน์ ด้วยความที่เขาปูทางมาแล้วเนาะว่า SmartPhone ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสำหรับสาย gaming เรื่องของดีไซน์นะคะก็ทำได้ดีนั่นเองค่ะ อย่างฟิลนะคะไม่ได้เป็นสาย gaming เท่าไหร่นะคะในตอนแรก แต่พอมาเห็นดีไซน์นะคะบอกเลยว่าจับมาปุ๊บอยากที่จะเล่นเกมได้แบบทันทีเลยค่ะ สาย gaming คนไหนนะคะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากที่จะเป็นเจ้าของนะคะ เจ้า ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ได้แล้วค่ะ ผ่านช่องทาง Shopee หรือว่า Lazada ค่ะ ในราคาเพียงแค่ 6,999 บาทเท่านั้นค่ะ เหล่า 5 ปัจจัยทั้งหมดที่ฟิลได้พูดไปนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นปัจจัยหลักสำคัญเลยนะคะ ที่เราเนี่ยจะเลือกซื้อ SmartPhone สักเครื่องหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะสาย gaming ค่ะ ใครที่มองหา SmartPhone สาย gaming นะคะ บอกเลยว่าควรที่จะหานะคะ โทรศัพท์ที่มันมีหน้าจออัตรา refresh rate เนี่ยที่มันสูงหน่อยนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ Chipset ที่มันควรจะเร็วแล้วก็แรงอย่าง ZTE nubia Neo 5G ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะฟิลก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ